ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออารันไงผีแดงสาลิกาดงคิดหนักค่าตัวแอนเดอร์สันหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะ โดยแมนยูเองและก็นิวคาสเซิลเองนั้นคิดหนักในเรื่องของการที่จะคว้าตัวไอเวเรสแอนเดอร์สันหลังจากที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ตั้งค่าตัวระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์โดยแอนเดอร์สันกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมแดนกลางของแมนยูขณะที่นิวคาสเซิลเองสโมสรเก่าเองนั้นก็จับตามองกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดหวังจะดึงตัวกลับมาเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเช่นกันโดยฟอเรียนแพทเทนเบิร์กเองรายงานข่าวบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์รับทราบความสนใจจากทั้งแมนยูกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลและก็ได้กำหนดค่าตัวของแอนเดอร์สันเอาไว้อยู่ที่ประมาณราวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เพราะว่าไม่มีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษโดยแอนเดอร์สันนั้นเป็นเด็กฝึกหัดของนิวคาสเซิลมาตั้งแต่ช่วงอายุ แปด ขวบแล้วลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง ห้าสิบห้า เกมรวมทุกรายการก่อนจะย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดการณ์กันว่าจะสูงถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์โดยกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบสอง เกมรวมทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และก็เป็นการลงตัวจริงมากถึง สามสิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกจนถูกโทมัส ทูเคิลนั้นเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษในช่วงเดือนกันยายนและก็ได้ลงเล่นไปแล้วมากถึง สาม เกมจนถึงตอนนี้ขณะที่ซีซั่นนี้แอนเดอร์สันลงตัวจริงไปแล้วมากถึงครบทั้ง เก้า เกมพรีเมียร์ลีกและก็ สาม เกมในยูโรปาลีกภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชสามคนคือนูโน่ เอสเปริโต ซานโต อังเก้ ปอสเซโกกูและก็ปัจจุบันชอนไดเป็นว่างานนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าราคานี้นี้อืมโกงราคากันชัดๆเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนะกระทบชิ่งแมนยูการ์นาโชเปิดเผยเหตุผลเด็ดในการเลือกซบเชลซีหลังจากที่คุยกับทางของฝั่งมาเรสกา โดยงานนี้อาริอันโดการ์นาโชเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังจากที่ย้ายมาจากแมนยูมาเชลซีย้ำเหตุผลสำคัญคือความเชื่อมั่นในสไตล์การนำทีมของเอนโชมาเรสกาที่ช่วยพัฒนาฝีเท้าและก็อนาคตในพรีเมียร์ลีกโดยการนี้อาริอันโดการ์นาโชยังคงสาเหตุสำคัญที่ย้ายจากแมนยูมาเล่นให้กับเชลซีเพราะมั่นใจว่าจะช่วยพัฒนาการในการเล่นของตนเองได้หลังจากที่คุยกับเอนโชมาเรสกาโดยอาริอันโดการ์นาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาได้เปิดเผยเหตุผลสำคัญอำลาแมนยูมาอยู่กับเชลซีในฤดูกาลนี้ ว่าเป็นโคอาเพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ตนเองนั้นยกระดับฝีเท้าได้มากขึ้นเมื่อมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ โดยการ์นาโชได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสปอร์ตอิลสเตรเตอร์ถึงสาเหตุที่เลือกย้ายมาเล่นกับเชลซีว่าแน่นอนฤดูกาลสุดท้ายของผมที่แมนยูกับผู้จัดการทีมคนใหม่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในสโมสรและมันก็ยากลำบากอยู่บ้างในขณะนี้ ผมยังคงไม่ได้ลงเล่นหลายเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วส่วนใหญ่แล้วก็ลงเป็นตัวจริงหรือบางครั้งก็ลงเป็นตัวสำรองอย่างไรก็ตามเมื่อผมได้คุยกับสโมสรแห่งนี้กับผู้จัดการทีมเอนโชมาเรสกาสิ่งสำคัญคือสไตล์การเล่นของเราในตอนนี้ โดยเขาอธิบายหลายอย่างกับผมทางวิดีโอคอลดังนั้นผมจึงคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผม และก็เป็นโอกาสที่จะพัฒนาตนเองฐานะที่เป็นนักเตะในทีมอย่างเชลซี การ์นาโชที่เพิ่งทำประตูแรกให้กับสิงห์บลูเกมเปิดบ้านแพ้ซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อสองเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา เขาได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของการ์นาโชเมื่ออยู่กับเชลซีแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอีก สอง ทีมสะดุ้งโหยงกริมสบี้ทาวเปิดเผยสาเหตุที่เบรนท์ฟอร์ดยากกว่าแมนยูก่อนเกมลีกคัพรอบที่ สี่ นะ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งอีก สอง ทีมสะดุ้งนะฮะเมื่อกริมสบี้ทาวเปิดเผยสาเหตุที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นจะแมนยูก่อนเกมลีกคัพรอบที่ สี่ โดยเดวิดอาร์เทลผู้จัดการทีมกริมสบี้ทาวทีมอันดับที่ หก ในลีกทูให้สัมภาษณ์ถึงแมนยูคู่แข่งที่เคยปรามาสได้แบบพลิกความคาดหมายก่อนจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกศึกลีกคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบ สี่ คืนนี้เวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยกริมสบี้ทาวน์สร้างตำนานเอาชนะแมนยูในรอบ สอง จากการโดนจุดโทษ สิบสองต่อสิบเอ็ด หลังเสมอ สองต่อสอง ในเวลา เก้าสิบ นาที ก่อนชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ หนึ่งต่อศูนย์ ในรอบ สาม ทำให้ทีมเป็นทีมเดียวจากลีกทูที่ยังคงเหลืออยู่ในลีกวันและฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะได้พบกับเบรนท์ฟอร์ดในรอบ สี่ แต่ว่าเดวิดอาร์เทลกล่าวบอกว่าเป็นงานที่ยากกว่าการเจอกับแมนยูซึ่งมีชื่อชั้นที่ดูดีกว่า โดยให้เหตุผลบอกว่าผมไม่ต้องการจดหมายมากมายจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเคนยา นอร์เวย์ หรือว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ผมคิดว่าพวกเขายังอยู่ในกระบวนการค้นหาแนวทางของตนเองกันอีกครั้ง แต่เบรนท์ฟอร์ดเองเข้าใจตนเองอย่างถ่องแท้ ซึ่งก็เรียกว่าทำให้ทุกอย่างนั้นยากขึ้นมามากเลยนะ ผมคิดว่าทุกคนเห็นตรงกันนะว่าแมนยูเนี่ยยังคงหาตัวตนอยู่ อาจจะยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนผ่าน แต่การค้นหาแนวทางของผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นต้องให้เวลาหน่อย ผมคิดว่าทุกคนคงจะมีการพัฒนาเล็กๆน้อยๆจากพวกเขา แต่เบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่แบบนั้น เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่มั่นคง พวกเขาแต่งตั้งจากภายในเพื่อจะสานต่อผลงานที่ผู้จัดการทีมคนก่อน หรือว่าโทมัสแฟรงค์ทำ และผมคิดว่าทุกคนคงคิดว่าคิชแอนดรูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาเองนั้นกำลังรับหน้าที่นี้อยู่ คุณจะชนะเวสต์แฮมได้ขนาดนั้น คุณจะชนะลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้หรอกนะ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานในการเล่นแบบนั้นติดตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะ การเปลี่ยนจังหวะการครองบอล หรือว่าจังหวะที่เปิดบอลเข้ามาแล้วเสียการครองแชมป์ ทุกอย่างในทีมถูกนำมาปรับใช้ดีอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่ากรณีของแมนยูจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ กุนซือกริมสบี้ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าต้องการชนะเบรนท์ฟอร์ดในเวลาโดยที่ไม่หวังจะยื้อถึงการดวลจุดโทษเหมือนที่เคยชนะแมนยู เราเองนั้นไม่ได้หวังจะไปรอดวลจุดโทษ เราไม่ได้ทำแบบนั้น เขาเข้าไปจัดการกับพวกเขา แต่พวกเขาก็คาดไม่ถึงเอง ก็เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะกริมสบี้ทาวน์เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกครั้งเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสถิติกุนซือแมนยูชนะสามนัดติดนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีมซีซั่น สองพันสิบสอง โดยงานนี้สถิติกุนซือแมนยูที่สามารถชนะสามนัดติดต่อกันขึ้นไปนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของทีมอำลาไปเมื่อช่วงซีซั่น สองพันสิบสอง โดยสถิติกุนซือของปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถชนะสามนัดติดขึ้นไปนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของทีมชาวสกอตแลนด์อำลาตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของทีมไปเมื่อช่วงจบฤดูกาล สองพันสิบสอง ซึ่งคนที่ทำได้มากที่สุดก็คือโจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสที่สามารถจะพาทีมคว้าชัยชนะสามนัดติดต่อกันหรือว่ามากกว่า ได้มากที่สุดถึงแปดครั้งคนที่ทำได้เยอะที่สุดอันดับที่สองคือเอริกเชนฮากเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์จำนวนเจ็ดครั้งและคนที่ได้มากที่สุดอันดับที่สามได้แก่โอเรกุนนาร์ โซลชากุนซือชาวนอร์เวย์จำนวนหกครั้งโดยสถิติกุนซือแมนยูชนะสามนัดติดนับตั้งแต่ที่เฟอร์กูสันอำลาทีมนั้นก็จะมีเดวิดมอยจากสกอตแลนด์สองครั้งหลุยส์ฟันเกาจากเนเธอร์แลนด์สามครั้งโจเซ่ มูรินโญ่จากโปรตุเกสแปดครั้งโอเรกุนนาร์ โซลชาจากนอร์เวย์หกครั้งเอริกเชนฮากจากเนเธอร์แลนด์เจ็ดครั้งและก็บรูเบนอาโมริมจากโปรตุเกสหนึ่งครั้งในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงป้องกันยังไงก่อนสื่อเผยโจ๊บเบลลิงแฮมไม่สนใจจะย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงโดยงานนี้มีการรายงานข่าวระบุนะว่าโจ๊บเบลลิงแฮมดาวเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่สนใจที่จะย้ายไปค้าแข่งกับแมนยูในช่วงเดือนมกราคมนี้ในขณะที่ทีมเสือเหลืองกำลังจะปล่อยกองกลางรายนี้ในรูปแบบยืมตัว โดยกันนี้โจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษน้องชายของจูดเบลลิงแฮมประสบกับปัญหาในการค้าแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาเพิ่งจะย้ายมาจากทางด้านของซันเดอร์แลนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ทางด้านของแมนยูสนใจที่จะยืมตัวแข้งดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทัพทว่าล่าสุดทางเดอะมิเรอร์รายงานข่าวว่าโจฟไม่สนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งกับแมนยูเนื่องจากว่าทีมปีศาจแดงที่คุมทัพโดยอาโมริมนั้นไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหากว่าเขาจะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์จริงก็ต้องการที่จะไปอยู่กับสโมสรที่สามารถจะมอบโอกาสให้กับเขาลงเล่นในฟุตบอลระดับสูงในครั้งนี้เพิ่มเติมได้และข่าวนี้เองอาจจะทำให้ทางด้านของฝั่งแมนยูเปลี่ยนเป้าหมายในการเสริมทัพจากโจฟเบลลิงแฮมไปที่คอนเนอร์ กาเรเกอร์กองกลางของแอตเลติโกมาดริดแทนสำหรับคอนเนอร์ กาเรเกอร์เองนั้นไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทางทีมเลยนับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนและเขาต้องการที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายเพิ่มเติมเข้าไปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ